รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทร.อีสานร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำกลุ่มชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านดงมะไฟจังหวัดสกลนครมอบโคมตาครามราชมงคลวิสาขปุรณมีบูชาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานโดยรองศาสตราจารย์ดร.โฆษิต ศรีภูธรอธิการบดีมทร.อีสานพร้อมด้วยอาจารย์ดร.โสภิดา สัมปัตติกรผู้ช่วยอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิตยา พัดเกาะอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์ดร.หทัยรัตน์ หอมไกรลาศอาจารย์คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีและกลุ่มชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและสมุนไพรบ้านดงมะไฟจังหวัดสกลนครเข้าร่วมการประชุมหารือฟื้นฟูอาชีพชุมชนอย่างยั่งยืนร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพร้อมกันนี้ยังได้ส่งมอบโคมตาครามราชมงคลวิสาขปุรณมีบูชาซึ่งจัดทำโดยกลุ่มชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านดงมะไฟจังหวัดสกลนครเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาณวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยทุงหรือธงดังกล่าวประยุกต์จากทุงอีสานทุงใยแมงมุมทำจากเส้นฝ้ายย้อมครามและย้อมสีธรรมชาติผูกโยงกันคล้ายใยแมงมุมนิยมแขวนตกแต่งไว้หน้าพระประธานหรือโดยรอบภายในงานพิธีกรรมเพื่อปกป้องคุ้มครองคล้ายกับธงชัยซึ่งเป็นสัญลักษณ์สื่อความโชคดีและความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวอีสานการถวายธุงเข้าวัดถือเป็นการสร้างบุญกุศลเสมือนได้เกาะชายผ้าธุงขึ้นสวรรค์และอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสำหรับโคมที่จัดทำขึ้นได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยร่วมกับมทร.อีสานวิทยาเขตสกลนครจัดทำขึ้นเพื่อสร้างโอกาสและสร้างรายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดสกลนครซึ่งเคยประสบอุทกภัยทั้งนี้ศาสตราจารย์พิเศษดร.สุรเกียรติ เสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการมูลนิธิได้มอบหมายให้นายฉัตรชัยพรหมเลิศรองประธานกรรมการมูลนิธิเป็นผู้แทนในการรับมอบวราพรนามบุตรนักประชาสัมพันธ์งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสานรายงาน